สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ
บทความพิเศษโดย อาจารย์กุดซี พันธ์ประเสริฐชัย
الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขสันติความจำเริญความเอ็นดูเมตตา ใจพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้พึงประสบแด่พี่น้องผู้ฟังผู้ติดตามรายการเสียงอิสลามทุกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้อง วันนี้เราได้มีโอกาสกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราตอกย้ำซ้ำเตือน นะครับหรือว่าตอกย้ำซ้ำเติมในเรื่องราวของศาสนา ในรายการ ของผมเนี่ยเป็นประจำ เพื่อที่จะให้พี่น้องทั้งหลายได้ใกล้ชิด กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพื่อที่จะได้เพิ่มพูนอีมานของพี่น้องทั้งหลายให้สูงขึ้น พร้อมที่จะน้อมรับ พระบัญชาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปปฏิบัติใช้ในการดำเนินชีวิต พี่น้องครับ เราได้รับเนียมัตจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลายประการเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินทอง นะครับจะมีมากมีน้อย บางคนร่ำรวย บางคนอยู่ได้ บางคนถึงแม้จะไม่รวย นะครับแต่เขาก็มีความสุข เขาก็มีกินมีใช้อัลฮัมดุลิลละห์ เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์จะให้เนียมัตความโปรดปรานแก่ใครมากน้อยแค่ไหน นะครับขึ้นอยู่กับพระองค์ และเราก็มีหน้าที่ที่เรานั้นจะต้องชุกร ขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆอัลลอฮ์ได้สุประทานสุขภาพให้กับเรา อัลลอฮ์ให้เราสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับอัลลอฮ์ไม่ได้ให้เรา ต้อง เจ็บไข้ได้ป่วยหรือเป็นโรคร้าย เมื่อเราได้รับเนี่ยมัดอย่างนี้แหละ ถ้าวันวันหนึ่งดูแต่ทีวีวันวันหนึ่งไม่สนใจ ไม่ได้นึกถึงอัลลอฮ์โดยการสุญูดละหมาด โดยการ อ่านอัลกุรอานหรือซิกรุลลอฮ์ เพลินอยู่กับการทำงานในเรื่องของดุนยา เพราะสุขภาพร่างกายฉันดี ฉันก็ไม่ใส่ใจไม่ขยันละหมาด ห่างไกลจากการทำอิบาดะห์ นั่นแหละครับ สุขภาพตรงนั้นมันจะย้อนกลับมาเล่นงานท่านในวันกิยามะห์ เพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรให้สุขภาพเป็นสะพานไปสู่การอิบาดะห์ ทำอย่างไรที่จะให้เงินทองเป็นสะพานกลับไปสู่อิบาดะห์วันนี้พบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจารย์กุดซีพันธ์ประเสริฐชัยอาจารย์โรงเรียนอิสลามอนุสรณ์ศึกษาบ้านป่าพัฒนาการ20แยก7กลับมาตอกย้ำ ซ้ำทวนเรื่องชีวิตของพวกเรา ที่ได้รับเนียมัตจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ เราได้รับเนียมัตจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย พี่น้องทราบไหมว่า มันเหมือนว่าเรานั้น เป็นบุคคลที่กำลังมีหน้าที่ ที่จะต้องรับผิดชอบต่อเนียมัตที่เราได้รับ เงินทองที่เราได้รับ สุขภาพร่างกายที่เราได้รับ เวลาที่เราได้รับ ความรู้ที่เราได้รับ ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่พระองค์ได้ทรงประทานให้กับเราทั้งสิ้น ไม่ได้มาจากความเก่งความชำนาญ ไม่ได้มาจากมันสมอง แต่มันมาจากอะไรครับมาจากการประทานให้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และก็สิ่งต่างๆเหล่านี้ทั้งหมดที่ผมเอ่ยมาเนี่ย เป็นบททดสอบ จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺจะทดสอบท่านว่า ท่านมีเงินมีทองแล้วท่านใช้เงินใช้ทองเนี่ย ไปในการแบ่งปัน ช่วยเหลือคนยากคนจนเด็กกำพร้าแม่ม่าย นะครับผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากบ้างหรือเปล่า นี่เป็นเรื่องที่ท่านต้องตั้งคำถามกับตัวท่านปีนี้ท่านได้ช่วยบ้างหรือยัง ปีนี้ท่านได้ใช้เงินทองของท่านไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบ้างไหม สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ถ้าท่านไม่นึกถึงอัลลอฮ์ท่านทำแต่งานท่านกอบโกยเช้าทำงานเย็นกับดึก เช้าทำงานเย็นกับดึก โดยไม่ใส่ใจกับในเรื่องการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับสุขภาพเนี่ยแทนที่จะกลายเป็นเนียมัต นะครับกลับกลายมาเป็นสุขภาพนั้นจะย้อนกลับมาเล่นงานเราเพราะอัลลอฮ์ตะอาลาจะทรงสอบสวนเราว่าชีวิตของเรานั้นหมดไปในเรื่องอะไร และที่หมดไปเนี่ยคือการทุ่มเทจนกระทั่งบางครั้งเจ็บไข้ได้ป่วยอดหลับอดนอน เพื่อให้ได้สตังมาสุขภาพเสีย นะครับจากสุขภาพที่ดีกลายเป็นสุขภาพเสียไม่ได้อะไรเลย นั่นแหละครับท่านก็จะถูกสอบสวนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความรู้ที่ท่านมีเวลาที่ท่านมีพอที่จะให้ความรู้กับคน ที่เขาไม่รู้ในเรื่องราวของศาสนาได้ ถ้าท่านเป็นผู้รู้ครูอาจารย์ท่านก็ต้องแบ่งปันเวลาตรงนั้นสอน ให้ความรู้เริ่มต้นจากคนในครอบครัว เริ่มต้นจากบรรดาลูกๆทั้งหลาย แล้วก็เริ่มต้น นะครับ ในลำดับต่อๆไปก็จากญาติใกล้ชิดของเรา คนใดที่เราสามารถจะสอนได้ให้ความเข้าใจได้เราก็ทำหน้าที่ตรงนั้นเสีย นะครับนี่ก็คือความรู้ ในเรื่องราวของศาสนา นะครับเราสอนในสิ่งที่เรารู้อย่าสอนในสิ่งที่เกินจากความรู้ของเราเดี๋ยวความรู้นั่นแหละจะกลายมาเป็นโทษกับเรา เพราะเรื่องศาสนาต้องสอน นะครับแล้วก็อ้างอิงมีที่มาที่ไป สอนตามกิตาบุลลอฮ์และก็ซุนนะห์บนความเข้าใจของคนที่อยู่ในยุคต้นอิสลาม นะครับถ้าเราไม่รู้เรื่องหนึ่งเรื่องใดเราก็ละเรื่องนั้นเสีย นะครับ แต่ถ้าหากว่าในขณะเดียวกัน เรามีความรู้ในเรื่อง ของดุนยามีความชำนาญในเรื่องของดุนยาเราก็สอนในเรื่องของดุนยาเสีย นะครับให้ความรู้เป็นประโยชน์กับคนอื่น นะครับความรู้นั้นก็จะนะครับเป็นประโยชน์ย้อนกลับมาหาเขาช่วยเหลือเขาทั้งในอะไรครับ ทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ในอาคิเราะห์ความรู้ก็จะไหลไปหาเขาอยู่ตลอดเวลาเพราะท่านนบีได้การันตีเรื่องนี้ไว้แล้วว่าอิลมินยุนตะฟะอุบิฮิ ความรู้ที่ยังประโยชน์นั้น นะครับจะไหล จะย้อนกลับไปหาเขาถึงแม้ว่าตัวเขาจะตายจากโลกดุนยานี้ไปแล้วก็ตามเพราะฉะนั้นพี่น้องความรู้นี่อย่าไปขี้เหนียว จงแบ่งปัน มีแล้วก็ต้องแบ่งปัน แบ่งปันเงินทองแบ่งปันสุขภาพแบ่งปันเวลาแบ่งปันความรู้ พี่น้อง ถ้าเรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแต่เงินเราไม่มีเราอยากจะช่วยงานศาสนาของอัลลอฮ์เนี่ย พอเวลาเขามีการ จัด งานมัสยิดเขามีการจัดงานในเรื่องของชุมชน ที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องศาสนา เราช่วยแรงได้เพราะเราสุขภาพดีเราก็ทำ นี่เรียกว่าใช้สุขภาพไปเป็นอิบาดะห์ เป็นเนียดเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับเพราะอันเนื่องมาจากเราอาจจะไม่มีเงินทองเหมือนกับคนอื่นแต่เราให้สุขภาพกับอัลลอฮ์ ด้วยการช่วยเหลืองานศาสนามีบรรยายที่ไหนมีการเรียนการสอนที่ไหนถ้าไม่ไกลเกินความสามารถของเรานักเราก็นะครับไปร่วมแล้วก็สนับสนุนในเรื่องนี้นี่แหละเป็นงานที่เราจะได้รับผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่แหละเป็นหน้าที่ของผู้ศรัทธา ที่จะนำเอาเนียมัตที่เขาได้รับเนี่ยมาบริหารจัดการ นะครับ เพื่อที่จะให้เขาได้รับความสำเร็จในโลกอาคิเราะห์ แต่มันมีคนอีกประเภทหนึ่งพี่น้องทั้งหลาย ได้รับ สุขภาพร่างกายก็ดี มีทรัพย์สมบัติก็มากมาย ความรู้ก็มี นะครับแต่ปรากฏว่า เขาเนี่ยกลับไม่ได้ใช้เนียมัตที่เขาได้รับมาเนี่ยด้วยการแบ่งปัน ให้กับคนอื่นให้โอกาสกับคนอื่นที่เขาต้องการที่จะได้รับโอกาส เรามีตำแหน่งหน้าที่ นะครับในหน่วยงานราชการในบ้านเราอะไรที่เราสามารถจะเอื้อได้ นะครับเราก็ควรจะเอื้อแต่ปรากฏว่าคนประเภทนี้เนี่ย คนประเภทนี้เนี่ยนะครับพอเห็นพี่น้องมุสลิมของเราเข้าไป ในหน่วยงานที่เราทำงานอยู่ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการในงานบริษัท นะครับเขาก็หลบนะครับแทนที่จะมา ให้ข้อมูลให้ข้อแนะนำต่างๆ ซึ่งสามารถจะปฏิบัติได้ นะครับแต่เขาก็คิดว่าธุระไม่ใช่ พี่น้องครับอย่าเป็นคนที่หวงแหนแม้กระทั่งเรามีอำนาจ นะครับมีหน้าที่ในขณะที่เราสามารถที่จะหยิบยื่นช่วยเหลือคนอื่นได้ เราทำงานในอำเภอเราทำงานในเขต นะครับเราทำงานในศาล อะไรที่พี่น้องมุสลิมของเรา นะครับเมื่อเขาเดินทางไปถึงเนี่ย บางทีเขาไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหน เราหยิบยื่นด้วยการเดินมาสลามด้วยการเดินมาให้ข้อมูล พี่น้องครับเพียงแค่นี้มันก็เป็นความดีแล้ว ที่เราไม่หวงแหน นะครับ แม้กระทั่งความรู้ที่เรามีอยู่ตรงนั้น ในหน้าที่การงานตรงนั้น ที่เราแบ่งปันที่เราหยิบยื่นช่วยเหลือคนอื่นนี่เป็น แนวทางของคนที่อยู่ในยุคต้นอิสลามเขาปฏิบัติกัน แต่ถ้าหากว่าท่านมีแล้วท่านก็หวงแหนท่านไม่รู้ท่านไม่อยากจะให้ นะครับไม่อยากจะช่วย แล้วก็มองว่าธุระไม่ใช่พี่น้องทั้งหลาย สังคมที่ แทนที่จะ มุสลิมจะรักใคร่กันแทนที่มุสลิมจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกลับกลายมาเป็นต่างคนต่างอยู่ กลับกลายมาเป็นสังคมมุสลิมอ่อนแอลง นะครับและในที่สุด บ้านอยู่ติดกัน ไม่ได้ไกลกันก็เกลียดชังกันเจอหน้ากันก็ไม่ค่อยให้สลามเพราะอะไรครับเพราะเรานี่แหละ ไม่นำคำสอน ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยมาปฏิบัติใช้ มาดำเนินใช้ในการดำเนินชีวิต เราไม่ยอมที่จะเรียนรู้ว่าคนที่อยู่ในยุคต้นอิสลามสานุศิษย์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาปฏิบัติตัวกันอย่างไร ในขณะที่เขาดำเนินชีวิตอยู่ในยุค 1,400 กว่าปีมาแล้วเขาช่วยเหลือกันอย่างไร เขาเมตตาสงสารกันแบบไหน นะครับนี่เป็นเรื่องที่พวกเราทั้งหลายนั้นควรที่จะศึกษาเพื่อที่จะทำให้สังคมของเรานั้นเกิดความแข็งแกร่งเกิดความรักใคร่เกิดความสมัครสมานสามัคคีซึ่งกันและกัน ทีนี้เนี่ยพี่น้องครับ ถ้าเราได้รับเนียมัตจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในด้านใดๆก็ตามหลายด้านที่อัลลอฮฺมอบให้กับเรานะ ไม่ว่าจะด้านทรัพย์สินเงินทอง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพร่างกายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโอกาสต่างๆที่พระองค์ได้มอบให้กับเราแต่เราเนี่ยกลับไม่เคยบริหารจัดการ ที่จะนำเอาเนี่ยมาตรงนี้ไปมอบให้กับคนอื่นเลยไปช่วยเหลือให้กับคนอื่นเลยระวังนะครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัลลอฮ์จะริบ กลับคืนอัลลอฮ์จะเก็บกลับคืนหมดแหละไอ้ที่พระองค์ได้เคยให้กับเรา นะครับ พี่น้องเคยเห็นไหมล่ะครับคนรวยเนี่ย คนรวยที่ เขา ได้รับเนียมัตจากอัลลอฮ์ด้วยการขายที่ดินได้เนี่ย บางคนขายได้เป็นสิบสิบล้าน บางคนขายได้เป็นจำนวน นะครับร้อยล้านแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยก็ไม่เหลืออะไรเลยในช่วงบั้นปลายของชีวิตเพราะอะไรอัลลอฮ์เก็บกลับคืนหมด คนบางคนเนี่ยสุขภาพร่างกายดีแข็งแรงดี แต่เขาก็ไม่เคยใช้มันไปในหนทางของอัลลอฮ์ เหมือนเมื่อสักครู่เนี่ยมีเงินมีทองจำนวนมากขายที่ขายทางมาเป็นจำนวนมาก ที่หมดไปเนี่ยเพราะอะไรล่ะอัลลอฮ์ริบกลับคืนเพราะอีตอนมีเนี่ยเราเนี่ยกลับไม่เคยที่จะมองคนข้างบ้านเราที่เขายากจน ไม่เคยมองคนกำพร้าเด็กกำพร้า ไม่เคยมองครอบครัวที่เป็นญาติพี่น้องที่เขาอยู่ใน ภาวะที่มีหนี้สินที่อยู่ในภาวะที่มีความยากลำบากไม่เคยหยิบยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือระวังให้ดีคนอย่างนี้เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงเก็บกลับไปหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เรา อย่านำนิสัยของกอรูนมาใช้ พี่น้องก็เคยได้ยินเนี่ยกอรูนเนี่ยเป็นผู้ที่มีทรัพย์สินมากมายมหาศาล แต่ทรัพย์สินเนี่ยไม่กระเด็นออกมาช่วยเหลือคนที่เป็นราษฎร ไม่ช่วยเหลือใคร และผลสุดท้ายเป็นไงอัลลอฮ์กลืนหมดเลยอัลลอฮ์เก็บกลับหมดเลย เห็นไหมพี่น้องทั้งหลาย ฮามานเป็นยังไงครับ เสนาบดีของฮารูนตำแหน่งใหญ่โตมีความร่ำรวยเช่นเดียวกันในที่สุดเป็นไงอ่ะ ไม่เคยช่วยเหลือคนที่อยู่ภายใต้การปกครองของตัวเอง บำเรอความสุข ให้กับตัวเองให้กับครอบครัวเท่านั้น แต่ไม่หันไปดูราษฎรไม่ใส่ใจไม่ให้ความสำคัญ นะครับที่จะช่วยเหลือคนยากคนจนและในที่สุดอัลลอฮ์ก็เก็บกลับหมดแหละ เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นมุสลิมเป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อยากที่จะให้ เนียมัตของพระองค์เนี่ยมีบารักัต เป็นเนียมัตที่อยู่กับเรา แล้วก็ ไม่ สูญหายไปไหนยังคงอยู่กับเราอยู่ตลอดเวลา เราก็ต้องยิ่งให้ยิ่งเพิ่มยิ่งแบ่งยิ่งเพิ่ม นะครับด้วยการ ให้ด้วยการหยิบยื่นด้วยการนำเสนอต่อคนที่เขายากลำบาก มีหะดีษอยู่บทหนึ่งนะครับได้มีรายงานจากท่านอิบนีอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา ได้มีรายงานจากอิบนีอุมัร นะครับขออัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงพอใจท่านทั้งสองด้วย กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แท้จริงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอินนะลิลลาฮิอักวามัน อินนะลิลลาฮิอักวามันอิกตัสซะฮุมบินนิอามิลิมานาฟิอิลอิบาดิ ยุกิรรุฮุมฟีฮามายับซิลูนะฮาฟะอิซามะนะอูฮานะซะอะฮามินฮุมฟะฮาวะละฮาอิลาฆอยริฮิม รอวาฮุตตับรานีวะฮัสซะนะฮุลอัลบานี พี่น้องครับ นี่ก็คือ เรื่องราวที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกเอาไว้เป็นข้อคิดข้อเตือนใจสำหรับบุคคลซึ่งที่ได้รับเนียมัตของพระองค์ แต่กลับกลายเป็นว่าหวงแหน ไม่ยอมจะแบ่งปันแล้วท้ายที่สุดเนี่ยมันมีโทษนะครับ โทษที่ว่าดังกล่าวเนี่ยอัลลอฮ์จะเก็บกลับคืนไปหมดอ่ะ อัลลอฮ์จะไม่ให้เหลืออะไรไว้เลยเนี่ยกับคนซึ่งที่หวงแหน ตอนมีแล้วก็ไม่รู้จักแบ่ง ไม่ว่าจะเป็นในด้านใดๆก็ตามแต่พี่น้องต้องรู้จักแบ่ง ต้องรู้จักให้ รู้จักมอบนะครับให้กับคนซึ่งที่เขายากลำบาก ให้กับคนซึ่งที่เขาอ่อนแอให้กับคนซึ่งที่เขาต้องการที่จะได้รับโอกาส ได้มีรายงานจากท่านอิบนีอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าอินนะลิลลาฮิอักวามันอิกตัซะฮุมบินนิอามิลิฟนาฟิอิลอิบาดี แท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเลือกกลุ่มชนบางกลุ่มชนให้พวกเขาทั้งหลายได้รับความโปรดปราน อัลลอฮฺเลือกนะ ให้พวกเขาทั้งหลายได้รับความโปรดปรานไอ้ความโปรดปรานที่ว่าดังกล่าวเนี่ยที่อัลลอฮฺประทานให้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในด้านทรัพย์สิน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรู้ความสามารถ นี่ก็คือสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงประทานให้อัลลอฮฺให้กับคนบางคน อัลลอฮฺให้กับบางกลุ่มชนนะครับ และไอ้ที่พระองค์อัลลอฮฺตะอาลาให้เนี่ย นะครับลิมานาฟิอิลอิบาดีเพื่อเป็นประโยชน์แก่ปวงบ่าวทั้งหลาย เมื่อเขาได้มาแล้วเนี่ยเขาจะต้องไปทำประโยชน์พี่น้องทั้งหลาย นะครับโดยที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกยุกิรุมฟีฮามายับดิลูนะฮา พระองค์อัลลอฮฺตะอาลาจะทรงคงไว้ซึ่งความโปรดปรานอันนั้นอัลลอฮฺจะให้ความโปรดปรานอันนั้นเนี่ยคงอยู่กับพวกเขาทั้งหลายต่อไป มายับดิลูนะฮาตราบใดที่พวกเขาทั้งหลายแบ่งปันมันออกไป คือมีแล้วให้ มีแล้วแบ่งปัน มีแล้วหยิบยื่น อัลลอฮ์จะเก็บความโปรดปรานอันนี้เอาไว้ ตราบใดที่เราเนี่ยรู้จักแบ่งปัน พี่น้องทั้งหลายอัลลอฮ์จะไม่เก็บไว้ให้กับเราเลยถ้าเรามีแล้วเราไม่คำนึงถึง งานศาสนามีตังไม่เคยบริจาคในหนทางของศาสนา ไม่เคยให้เด็กกำพร้าไม่เคยจ่ายซะกาต ทั้งที่อยู่ในวาญิบที่เรานั้นจะต้องจ่ายซะกาตตามหุกกลมของศาสนา พี่น้องครับ นี่แหละท้ายที่สุดเนี่ย พระองค์อัลลอฮฺตะอาลาจะไม่ให้เราเหลืออะไรเลยพี่น้องจำตรงนี้เอาไว้ เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายมีแล้วอย่าหวงมีแล้วอย่าเป็นคนตระหนี่มีแล้วต้องใจกว้าง มีแล้วต้องใจถึงด้วย นะครับในการที่จะมอบให้กับ ผู้หนึ่งผู้ใดก็ตามแต่ที่เขามีความต้องการ ตัวอย่างเยอะแยะพี่น้อง ถ้าเราย้อนกลับไปดูท่านอบูบักรซิดดีกพี่น้องก็จะรู้ว่าเป็นคนที่ใจบุญสุนทานโอบอ้อมอารีมีแล้วให้ ไม่ว่าจะเป็นท่านอุมัรอิบนุลคอตอบ มีแล้วให้ไม่ว่าจะเป็นในงานศาสนาไม่ว่าจะเป็นคนที่ ยากคนจน ท่านอุสมานอิบนุอัฟฟานเป็นลูกเขยนบี นะครับ แล้วก็เป็นซอฮาบะห์ท่านที่สามท่านก็รู้ว่าประวัติของท่านนี่เป็นคนที่อะไรอ่อนโยนขี้ละอายแล้วก็เป็นคนที่ร่ำรวย ชอบที่จะบริจาคในหนทางของอัลเลาะห์ตะอาลา ท่านอับดุลเราะห์มานอิบนีเอาฟเหมือนกันพี่น้องทั้งหลาย ตัวอย่างเยอะแยะเลยในยุคต้นของอิสลามเนี่ยเขามีแล้วเขาให้เขามีแล้วเขาบริหารจัดการ และพี่น้องสังเกตเถอะว่ายิ่งให้มันก็ยิ่งเพิ่มอบูบากัรเนี่ยให้หมดตัวแต่อัลลอฮ์ก็ให้คืน ท่านอุมัรอิบนุลคอตอบท่านอุสมานอิบนุอัฟฟานที่บริจาคไปอีมาน นะครับด้วย ความรักที่มีต่อพระองค์และในที่สุดพระองค์ก็คืนให้ นะครับท่าน อับดุลเราะห์มานอิบนีเอาก็เช่นเดียวกัน พี่น้องทั้งหลาย การแบ่งปันในเรื่องของโอกาสการแบ่งปันในเรื่องของความรู้การแบ่งปันในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ เราสามารถที่จะกระทำได้ตลอดเวลาพี่น้อง เพราะฉะนั้นการแบ่งปันไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของทรัพย์สินมีแล้วก็ให้เท่านั้น ถ้าเราไม่มีทรัพย์สินแต่เรามีความรู้ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ในเรื่องศาสนาไม่ว่าจะเป็นความรู้ในเรื่องของดุนยา นะครับ บางคนมีความรู้ในเรื่องของดุนยามาก ในด้านการเกษตรเรามีอะไรบอกพอจะบอกพี่น้องมุสลิมของเราได้เราทำนายังไง ที่จะให้มันงอกเงยที่จะให้มัน ได้ผลผลิตข้าว นะครับมีน้ำหนักเยอะมีปริมาณมากๆใช้ปุ๋ยตัวไหน เราบอกได้ไหมเราบอกได้ นี่เรื่องของดุนยาเราบอกแล้วเนี่ยผลดีก็จะกลับมาหาเรา นะครับทำให้เราได้รับ ผลบุญไหล ไปหาเราแม้กระทั่งเราตายจากโลกดุนยานี้ไปแล้ว นะครับความรู้ในเรื่องการเกษตรที่เราเคยสอนคนอื่น มันก็จะไหลกลับมาหาเรา ความรู้ในเรื่องช่าง ไม่ว่าจะเป็นการซ่อมรถ นะครับที่เรามอบถ่ายทอดให้กับบรรดา คนที่เขามาอยู่กับเรา เปิด เทคนิคสอนทุกสิ่งทุกอย่างให้เขามีความรู้เพื่อเขาให้เขาไปทำมาหากิน พี่น้องทั้งหลาย ถ้าเราแบ่งปันแล้วเราไม่หวงแหนเนี่ยเขาก็สามารถที่จะไป แต่งงานมีครอบครัวแล้วก็ไปทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวของเขาได้ เห็นไหมพี่น้องทั้งหลายมีความรู้ในเรื่องสูตรก๋วยเตี๋ยวมีความรู้ในเรื่องสูตรทำอาหารมีความรู้ในเรื่องสูตรการทำข้าวมันข้าวหมก มีแล้วแบ่งไหมประเด็นมันอยู่ตรงนี้มีแล้วแบ่งไหม ถ้าท่านมีแล้วแบ่งอัลลอฮ์ก็จะให้ความโปรดปรานตรงนั้นเนี่ยอยู่กับท่านอย่างยาวนานแต่ถ้าหากว่าท่านมีแล้วไม่แบ่งท่านมีแล้วท่านก็เก็บเอาไว้อยู่คนเดียวอัลลอฮ์ก็จะให้ท่านเนี่ย นะครับไม่ได้มีอะไรเพิ่มพูนไปเลย และท้ายที่สุดอัลลอฮ์ก็จะเก็บมันกลับไปด้วยซ้ำไป เห็นไหมพี่น้องทั้งหลาย นี่ก็คือสิ่งที่ผมนำมาตอกย้ำซ้ำทวนกับพวกเราทั้งหลายว่าเนี่ยมัดของอัลลอฮ์เนี่ยเมื่อเราได้มาแล้วอย่าหวง ให้แบ่งปันให้กับคนอื่นให้เขาได้รับโอกาส เหมือนกับที่เราได้รับโอกาสจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอนเขาบอกเขาให้โอกาสกับเขา ช่วยเหลือเขาเมื่อเขาตกทุกข์ได้ยาก ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยพี่น้องทั้งหลายอัลลอฮ์ก็จะให้อยู่กับเรา นะครับ แล้วท่านนบีบอกในช่วงท้ายของฮะดีษเนี่ยพี่น้องเนี่ยเป็นสิ่งที่พวกเราทั้งหลายต้องตระหนักแล้วก็เรียนรู้ตรงนี้นะครับว่าฟะอิซามานะอูฮานะซาอาฮามินฮุม เมื่อพวกเขาทั้งหลายเนี่ย นะครับ หวงแหนคือไปหักห้ามไม่ยอมจ่ายมันไป ไม่ยอมที่จะให้มันไปกับผู้อื่นนะซาอาฮาพระองค์อัลลอฮฺตะอาลานั้นก็จะทรงถอดความโปรดปรานตรงนั้นเนี่ยมินฮุมออกจากพวกเขาไป พูดง่ายๆว่าอัลลอฮ์จะริบคืนหมด นะครับนาซะอาฮามินฮุมอัลลอฮ์จะถอดความโปรดปรานหรือริบความโปรดปรานออกไปจากพวกเขา แทนที่จะอยู่กับเรายาวๆ แต่อยู่กับเราเพียงพักเดียวแล้วก็ในที่สุดมันก็หายไปจากเราเพราะอะไรก็ต้องกลับมาพิจารณาตัวเราเองว่าเราน่ะเป็นคนแบบไหนล่ะ ฟะฮาวะละฮาอิลากอยริฮิมและอัลลอฮ์ก็ตะอาลาก็เอาความโปรดปรานตรงนั้นไปมอบให้กับคนอื่นแทน พี่น้องอยากให้เป็นอย่างนั้นไหม ผมเชื่อว่าไม่มีใครอยากให้เป็นอย่างนั้นหรอกอยากที่จะให้ความโปรดปรานของอัลลอฮ์ที่พระองค์ได้มอบให้กับเราเนี่ยอยู่กับเรานานๆไม่อยากที่จะให้พระองค์เนี่ยริบกลับคืนไปไม่ว่าจะเป็นในด้านทรัพย์สมบัติ ไม่มีใครหรอกอยากให้ทรัพย์สมบัติเนี่ยหมดไวอยากให้อยู่กับเราไปนานๆ ไม่มีใครหรอกอยากให้สุขภาพเนี่ยหมดไปไวๆอยากให้สุขภาพแข็งแรงไม่ว่าจะอายุนะครับหลัก5หลัก6หรือหลัก7ก็ตาม นะครับอยากให้มัน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอยากให้ตำแหน่งหน้าที่การงานอยู่กับเรานานๆแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นอัลลอฮ์ก็จะคืนให้กับเราถ้าเรารู้จักเปิดโอกาสและช่วยเหลือคนอื่นพี่น้องครับนี่เป็นเรื่องราวดีๆที่อยากจะฝากไว้เป็นข้อคิดข้อเตือนใจกับพวกเรานะครับ อย่าทำตัวเหมือนกอรูนอย่าทำตัวเหมือนฮามาน อย่าทำตัวและมีนิสัยเหมือนกับพวกยะฮูดีนะครับที่ไม่รู้จักแบ่งปัน ไม่รู้จักที่จะให้ นะครับแล้วก็ กอบโกยความสุขให้เฉพาะตัวเองเท่านั้นโดยไม่ใส่ใจ คนที่ อยู่ในความยากลำบากที่เป็นลูกหลานญาติใกล้ชิดเรา นะครับอย่าเป็นคนทำอะไรเอาหน้า แล้วก็ขาดซึ่งความบริสุทธิ์ใจ ถ้าให้กับญาติไม่มีใครรู้แต่ถ้าให้กับคนอื่นได้ออกช่องทีวีนะครับได้ออกช่อง YouTube พี่น้องทั้งหลายถ้าท่านทำอย่างนี้คิดอย่างนี้ท่านไม่บริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺตะอาลางานทุกอย่างอัลลอฮฺจะรับเนี่ยขอเน้นย้ำนะครับว่า งานทุกอย่างอัลลอฮฺจะรับเนี่ยหนึ่งในข้อสำคัญที่สุดเลยนั่นก็คืออะไรครับ นั่นก็คือการที่เราเนี่ยอัลอิคลาสุบิลลาฮิงานอันนั้นตรง นะครับมีความบริสุทธิ์ใจ มุ่งตรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียว เพราะฉะนั้นพอเวลาท่านจะช่วยเหลือใครท่านอย่าไปเริ่มไกลครับ ท่านเริ่มคนใกล้ตัว เริ่มจากคนรอบบ้านเริ่มจากญาติใกล้ชิดนะครับอย่าไปมองคนตรงไหนตรงไหนก็ไม่รู้แต่ปรากฏว่าคนญาติใกล้ชิดคนรอบตัวนี่ยังเดือดร้อนกันอยู่เลยเนี่ยอันนี้ไม่ใช่แนวทาง ไม่ใช่คำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ผมฝากท่านพี่น้องไว้นะครับ ว่าสิ่งต่างๆที่คุยกันมาในวันนี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยพี่น้อง ถ้าเรารู้จักนำไปปรับใช้ อย่าให้ความอยากความต้องการอย่าให้อารมณ์ของเราไปอยู่เหนือหลักการแต่ขอให้หลักการนะครับนำหน้าชีวิตของเราและชีวิตของเราก็จะมีความสุขทั้งดุนยาและอาคิเราะห์วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
กุดซี พันธ์ประเสริฐชัย
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี 034-1-14779-6 ชื่อบัญชีมูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาคสนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน